ถาดเทลงถาด เดี๋ยวจะส่งลูกค้าครับผม โอ้ยเต็มถาดเลยพี่น้องโลนึง หลายครับ สุดยอดครับผม ข้าวเหนียวมาจับมาเด้อพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆครับผม ตำบักหุ่งจักคกป๊าดเข้ากันขนาดพี่น้อง สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับลุงแอ๊กก็รับออเดอร์มาทำอีกแล้วครับผม มีหลายอย่างนะครับมีทั้งปลาเกลือหมูแดดเนื้อแดดนะครับแต่วันนี้จะมาแจกสูตรครับผมแจกกันฟรีๆไปเลยครับผม แจกสูตร วิธีการทำหมูแดดเดียวนะครับที่ลุงแอ๊กทำขายอยู่นะครับลูกค้าติดใจนะครับมาดูลุงแอ๊กว่าหมักอย่างไรนะครับใส่อะไรเท่าไหร่นะครับต่อกิโลครับผม ก่อนอื่นก็มาดูวัตถุดิบนะครับหรือเครื่องปรุงนะครับว่าใช้อะไรบ้างครับผมนี่ก็จะเป็นเมล็ดผักชีปั่นนะครับ แล้วก็ กระเทียมปั่นครับผมกระเทียมกับเมล็ดผักชีนี่กะเอานะครับไม่มีปัญหาใส่มากก็หอมมากนะครับ ก็จะมีหมูที่เราหั่นเรียบร้อยนะครับหมูนี่ใช้หมูเนื้อแดงหรือหมูสะโพกก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับใช้ได้หมดนะครับ ก็จะมีซีอิ๊วขาวครับผมเครื่องปรุงนะครับมีซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวนะครับ และน้ำมันหอยครับผมแล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับน้ำตาลแล้วก็จะมีชูรสนะครับ ชูรสนี่แล้วแต่ตามใจชอบนะครับถ้าลูกค้าไม่เอาเราก็ไม่ใส่ให้นะครับง่ายๆครับผม เดี๋ยวไปลงมือหมักกันเลยครับผมว่าใช้อะไรเท่าไหร่ต่อกิโลนะครับแจกกันไปเลยครับสูตรภัตตาคารร้านอาหารนะครับรับรองว่ารสชาติอร่อยเข้มข้นลูกค้าติดใจครับผม ครับมาหมักกันเลยครับผมใส่เมล็ดผักชีที่เราปั่นลงไปครับผม หมูนี่2กิโลนะครับ ลืมบอกไปนะครับ2กิโลนะครับมาดูว่า ใช้เครื่องปรุงอะไรยังไงนะครับ ตามด้วยนี่ครับ ที่เราปั่นไว้นะครับกระเทียมครับผม กะเอาครับผมใส่ได้ใส่มากก็หอมหอมไม่มีปัญหาครับผม เมล็ดผักชีกับกระเทียมไม่มีปัญหานะครับ เสร็จแล้วครับผมตามด้วยของแซ่บของนัวนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับลุงแอ๊กไม่ได้ใส่เยอะนะครับใส่แค่นิดเดียวครับผม แล้วแต่ชอบครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ถ้าใครชอบก็ ใส่เยอะได้นะครับแต่ลุงแอ๊กไม่ใส่เยอะนะครับเพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้วครับผม เสร็จแล้วนะครับน้ำตาลครับผมน้ำตาลนะครับตักขึ้นมาแบบนี้เลยครับผมช้อนแบบนี้นะครับใส่ไปเลยครับ1ช้อน2ช้อนครับ2ช้อนครึ่งแบบนี้นะครับต่อ1กิโลครับผมชัดเจนนะครับอันนี้ หมู2โลนะครับลุงแอ๊กก็ต้องตวงอีกทีนึง1ช้อน2ช้อน2ช้อนครึ่ง โอเคนะครับ2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลครับผม ตามด้วยนี่ครับ น้ำมันหอยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตวงครับผมไม่ต้องตวงนะครับ กะเอาได้เลยครับผมไม่มีปัญหาครับผมใส่พอประมาณครับผมประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับตามด้วยนะครับ ซอสฝาเขียวหรือซอสแม็กกี้ก็ได้นะครับ นี่ครับตวงแบบนี้เลยนะครับ ใช้2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ1กระบวยครับผม2กระบวยนะครับ2กระบวยครึ่งแบบนี้นะครับต่อ1กิโลครับผมอันนี้หมู2กิโลนะครับลุงเอ็กก็จะตวงเพิ่มอีกที่หนึ่ง ตวงไป1ที่แล้วโอ้ย โอ้ย1 2 2กระบวยครึ่งแบบนี้นะครับนี่ครับหมู2กิโล สรุปแล้วก็คือใช้ซอสแม็กกี้2กระบวยครึ่งนะครับต่อ1กิโลนะครับ โอเคครับผม มาครับตามด้วยนี่ครับซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวใช้1กระบวยนะครับ1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลครับผม นี่ครับ1กระบวยครึ่งแบบนี้นะครับต่อ1กิโลครับผมหมู2กิโลแล้วก็ตวง2ครั้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับสรุปแล้วนะครับน้ำตาลนะครับ2ช้อนครึ่งตามในคลิปเลยนะครับต่อ1กิโลนะครับซีอิ๊วขาว1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับตามในคลิปเลยนะครับซอสฝาเขียวหรือซอสแม็กกี้นะครับ2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลครับผม นี่ครับแห้งเรียบร้อยแล้วครับหมูแดดเดียวฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับก็เก็บใส่ถาดครับผมเตรียม ซีลนะครับ ซีลสุญญากาศส่งลูกค้าครับผมสวยงามครับผม
มาติดมือบอกมืออีกแล้วเลยนะต้องล้าง ดูไปคิดว่ามันขาดหายเลย
โอ้ เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง นี่ครับลุงแอ๊กบริการทอดฟรีนะครับลูกค้าสั่งให้ทอด ลุงแอ๊กก็ทอดฟรีครับผม หมูแดดเดียวนี่ลุงแอ๊กขายอยู่ที่กิโลกรัมละ280 บาทนะครับนี่ครับดูครับเยอะแยะเลยครับผม ลุงแอ๊กตากหมาดๆนะครับไม่แห้งมากครับผม นี่ครับ ได้แล้วครับผมตักขึ้นครับผมนี่ครับ สีสันก็ประมาณนี้แหละครับ ใช้น้ำมันใหม่นะครับ แต่มันก็อย่างนี้ครับมันมีกระเทียมมันมีน้ำมันหอยมันก็จะติดกระทะหน่อยครับผม แต่ทอดออกมาแล้วก็สวยงามนะครับ อันนี้โลนึงเมื่อกี้ครับผม เสร็จแล้วครับผมโอ้โหสีสันพี่น้องตำส้มตำสักครกนะครับเด้อจะแซ่บหลาย จัดส่งลูกค้าฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกครับผม อันนี้ก็บริการทอดฟรีนะครับ2 กิโลครับผม ทอดส่งลูกค้านะครับ ก็จะเป็นปลาช่อนครับผม ปลาสลิดยังทอดไม่เสร็จครับผม เรียบร้อยครับผม ตักพักลงถาดนะครับ ดูครับสุดยอดครับผม สีสันพี่น้อง ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมา กินกับตำมะฮุงเนาะครับเนาะ แซ่บไปดีนะพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆครับผม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวลุงเอ็กขออนุญาต ไปจัดส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ หมูแดดเดียวนะครับ จัดส่งออเดอร์ครับผมสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ